สวัสดีครับผม CEO นพกฤษนะครับ ก็เป็น CEO ของบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชน หลายคนมีความสนใจอยากจะรู้ว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของ CEO นี่เป็นยังไงนะผมก็ใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะมีเรื่องของการออกกำลังกาย การพัฒนาตน แล้วก็การทำงาน และที่สำคัญมากๆก็คือการดูแลตัวเองให้มีสุขภาพแข็งแรง โดยนอกจากออกกำลังกายเลือกกินอาหารที่ดีแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของการเลือกใช้อาหารเสริมที่ดีด้วยนะ โดยเฉพาะอาหารเสริมของบริษัทเนี่ย กินใช้เรียกว่ากินใช้เกือบทุกๆตัวนะครับ มีประเภทที่ชงดื่มก็มี อย่างชงดื่มที่เรียกว่าดื่มทุกวันแทนน้ำไปเลย คือตัวทีคลอโรพลัสนะชงแล้วเป็นน้ำเขียวๆที่มีคลอโรฟิลอยู่ด้วยพอกินไปแล้วชื่อมันบอกคลอโรฟิลใช่ไหมนอกจากมันได้ feeling แล้วเนี่ยมันยังได้ผลลัพธ์ที่มีความแตกต่างชัดเลย ตั้งแต่เรื่องของความกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่าตื่นตัวมีชีวิตชีวา แล้วทำให้เราอ่อนเพลียยากนะเมื่อก่อนเวลาทำงานหนักๆนี่โอ้มันรู้สึกเพลียเว้ยสมองไม่ค่อยแล่น แต่จิบดื่มนะกระหายเมื่อไหร่เรียกว่าดื่มแทนน้ำไปเลย สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือเลือดมันไหลเวียนดีนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีคลอโรฟิลที่ไปช่วยสร้างระบบเม็ดเลือดแดงด้วยไอ้เม็ดเลือดแดงเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ระบบเลือดเรามีออกซิเจนมากขึ้นไงพอมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นเราจะได้พลังงานทันทีเลย เหมือนระบบอากาศของเรามันสดนะมีออกซิเจนเข้าไปอยู่ในเลือดเยอะ ก็ทำให้มีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่าเพราะมันมีพวกชาเขียวเป็นส่วนประกอบอ่ะนี่คือผลลัพธ์ที่ผมได้แล้วก็มีความสุขกับการดื่มทีคลอโรพลัสทุกวันเลย เวลาผมอยู่บนเวทีหลายคนสงสัยเนาะว่าเอ้ยทำไม CEO นพอยู่บนเวทีส่งพลังได้ทั้งวันเลยวันละ 8-9 ชั่วโมง พลังไม่มีตก เคล็ดลับผมก็นี่แหละทีคลอโรพลัสนะจิบดื่มประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จิบครั้งหนึ่ง มันก็ทำให้เราสามารถรักษาพลังงานที่สูงได้ตลอดช่วงของการพูดส่งพลังบนเวทีเลย นี่ขนาดส่งพลังบนเวทีที่มันใช้พลังเยอะยังช่วยได้ แต่ว่าการใช้ชีวิตประจำวันในการทำงานต่างๆเนี่ยเรื่องนี้หายห่วงเลยดังนั้นจึงอยากแนะนำนะให้ทุกท่านที่ต้องการความสดชื่นมีชีวิตชีวา ฝากชีวิตไว้กับทีคลอโรพลัสได้เลย ชื่นใจจริงๆ ทีคลอโรพลัสเป็นเครื่องดื่มที่ผมไว้วางใจเลือกดื่มจิบแทนน้ำตลอดวันที่ให้ความกระปรี้กระเปร่าสดชื่นกับผมตลอดทั้งวัน